สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการฟันธงกับผมจอมเพชรประดับนะครับบรรยากาศการท่องเที่ยวหรือว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้นั้นก็อาจจะเรียกว่ามีความรื่นเริงกันในระดับหนึ่งแต่ว่าอาจจะไม่ชื่นมื่นชื่นฉ่ำเหมือนกับทุกๆปีที่ผ่านมานะครับเพราะว่าความขัดแย้งทางการเมืองความตึงเครียดทางการเมืองนั้นก็ทำให้บรรยากาศการเฉลิมฉลองช่วงเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้ก็ดูจะลดคุณค่าของความเป็นสงกรานต์ในบ้านเราอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะครับแต่ไม่ว่าความขัดแย้งทางการเมืองจะจบลงอย่างไรจะจบลงเมื่อไหร่นะครับแต่เป้าหมายที่ดูเหมือนว่าจะเห็นตรงกันนั่นก็คือเรื่องของแนวทางในการที่จะไปสู่การปฏิรูปประเทศไทยนะครับเรื่องนี้ก็มีการพูดกันอย่างมากมายในช่วงที่ผ่านมานะครับทั้งสองขั้วความขัดแย้งหรือเครือข่ายประชาชนเองก็มีการคิดเรื่องนี้กันเหมือนกันว่าการปฏิรูปประเทศไทยนั้นจะต้องทำกันในทุกๆด้านและหลายมิติเหมือนกันนะครับในภาคประชาชนเองมีความเคลื่อนไหวในเรื่องนี้กันอยู่และแนวทางในการเคลื่อนไหวนั้นจะเป็นไปในทิศทางไหนนะครับรวมทั้งแนวคิดหรือกระบวนการของการปฏิรูปทั้งฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายที่มีอำนาจหรือฝ่ายที่กำลังต่อต้านรัฐบาลนั้นแนวทางหรือกระบวนการจะสามารถเกิดขึ้นจริงได้หรือไม่นะครับรายการฟันธงคืนนี้จะพูดคุยกับคุณจเด็จ เชาววิไลนะครับเป็น เลขาธิการมูลนิธิหญิงชายก้าวไกลและเป็นหนึ่งในเครือข่ายเดินหน้าปฏิรูปประเทศไทยเดี๋ยวพักกันครู่เดียวครับช่วงหน้าพูดคุยกันครับ ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้นะครับรายการฟันธงคืนนี้ขออนุญาตที่จะคุยเรื่องของการปฏิรูปประเทศไทยนะครับเพราะว่าเป็นกระแสที่เกิดขึ้นอยู่ถึงแม้ว่ายังคงมีความขัดแย้งกันอยู่นะครับแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ประชาชนทุกกลุ่มจริงๆที่ต้องการที่จะเห็นการปฏิรูปในส่วนของกลุ่ม เอ็น จี โอ หรือว่าองค์กรพัฒนาเอกชนเครือข่ายประชาชนจะมีแนวคิดกันอย่างไรนะครับและจะนำไปสู่การปฏิรูปได้มากน้อยแค่ไหนวันนี้จะพูดคุยกับคุณจเด็จ เชาววิไลนะครับผู้อำนวยการมูลนิธิหญิงชายก้าวไกลซึ่งเป็นหนึ่งในเครือข่ายเดินหน้าปฏิรูปประเทศไทยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากที่ร่วมรายการนะครับ
ครับยินดีครับ
แนวทางของการปฏิรูปประเทศที่คิดกันอยู่ตอนนี้เราดูฝั่งจากของกคปสก่อน
ครับ
นะฮะ มีความเต็มใจจริงใจและจริงจังที่จะปฏิรูปหรือเปล่าแนวคิดในในกลุ่มของกปปสในส่วนของคุณจเด็จคิดอย่างไร
คือผมก็เข้าใจว่าเขาก็มีความหวังดีอยู่ระดับหนึ่งเพียงแต่ว่าสิ่งที่เราห่วงก็คือกระบวนการการมีส่วนร่วมของภาคประชาสังคมเนี่ยมันยังมีจุดอ่อนอยู่ค่อนข้างเยอะหรือว่าของฝั่งรัฐบาลเองเราคิดว่า
อือฮึ อืม ครับ อืม อืม
มันต้องดึงภาคประชาสังคมเข้าไปเพราะเรามองทั้งสองฝั่งเนี่ยยังไม่เห็นภาพของ
ครับ แต่ว่า อย่าง
ของ ของของการดึง ภาคประชาสังคมเข้าไปชัดเจนเท่าไหร่
แล้วกปปสเขาก็มีภาคประชาสังคมของเขาอยู่เยอะนะ
เออคือคือคือมันไม่เห็นความหลากหลายเพราะว่าจริงๆ เท่าที่ผมดูแล้วเนี่ยมันควรจะต้องดึงคนที่มันมีความหลากหลายมากกว่านี้
อ๋อ
นะฮะหรือว่าของรัฐบาลเองก่อนที่มันจะเกิดปัญหาวิกฤตเนี่ย
อืม
มันก็ยังมีคนอยู่เป็นกลุ่มซึ่งมันยังมีความหลากหลายเพราะว่าจริงๆเท่าที่องค์กรภาคเอกชนเนี่ยทำงานมาเนี่ยประเด็นที่สำคัญก็คือว่า
อืม อ่าครับ ครับ
เราเห็นว่าพลังของสังคมเนี่ยโดยเฉพาะการทำให้ประชาชนมีอำนาจเนี่ยมันเป็นหัวใจสำคัญ
อืม ครับ ใช่ฮะ
เพราะว่าถ้าเกิดประชาชนไม่มีอำนาจเนี่ยแน่นอนนะฮะถ้าเกิดเราไปคิดแทนประชาชนเนี่ย
อืม อืม
การปฏิรูปที่ผ่านมาเราจะเห็นว่ามันอยู่กับนักวิชาการอยู่กับคนกลุ่มเดียวซึ่งมันไม่สามารถที่จะขยายไปสู่คนระดับรากได้
ครับ อืมครับ ถ้าถ้าอย่างนั้นกระบวนการที่จะให้การปฏิรูปเนี่ยให้ให้คณะหรือว่ากระบวนการการปฏิรูปที่นำเอาความหลากหลายของประชาชนเข้ามาร่วมอย่างหลากหลายจริงๆเนี่ยกระบวนการนี้ควรจะควรจะทำอย่างไรหรือเป็นอย่างไรฮะถ้าอย่างนั้น
คือสิ่งที่สำคัญคือว่าผมคิดว่ามันต้องเริ่มไปฟังเขาตั้งแต่ในระดับพื้นฐาน
อืม
เพราะว่าการฟังระดับพื้นฐานเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่าผมคิดว่าตอนนี้เครือข่ายภาคประชาสังคมเนี่ยมันมีความหลากหลายมากมันไม่ได้อยู่แค่กลุ่มตัวแทนไม่กี่คน
ครับ อืม
เราจะเห็นว่าตอนนี้นอกจากเรื่ององค์กรส่วนท้องถิ่นหรือว่าองค์กรการรวมกลุ่มเนี่ยมันมีกลุ่มหลากหลายมากกลุ่มทางเศรษฐกิจกลุ่มผู้หญิง
อืม
กลุ่มเยาวชนกลุ่มต่างๆหรือว่ากลุ่มออมทรัพย์เองเนี่ยเขาก็มีวิธีคิดเรื่องการปฏิรูปเขา
ครับ ครับ
กลุ่มคนพวกนี้เราไม่เคยฟังเขาเลยเห็นภาพไหมครับ
อืม
คือเวลาเราจะฟังเราก็จะเลือกเลือกเลือกมาคือผมคิดว่าขบวนการที่สำคัญตอนนี้ที่มันเป็นจุดอ่อนคือว่าเราไม่เคย ถกเถียงกันว่าวิธีการไหนที่จะ นำไปสู่การทำให้เกิดคน
อืม
มีส่วนร่วมให้มากที่สุดใช่ไหมฮะซึ่งตอนนี้เราก็จะเห็นว่า
อืม
เรามีความเชื่อว่าต้องเอาคนซึ่งเป็นตัวแทน
ครับ
ซึ่งผมคิดว่าการเอา
แต่คำว่าตัวแทนเนี่ยเราเราจะใช้เกณฑ์อย่างไรถึงจะเป็นตัวแทนของ
นี่แหละครับคือนี่คือปัญหา
ใช่ไหมฮะอันนี้เป็นเออ
นี่คือปัญหาใหญ่เพราะว่าเราจะมองว่าตัวแทนบางคนเนี่ยมาจากคนซึ่งบางทีก็
ครับ ไม่ใช่ตัวแทนจริงอ่าใช่ไม่ที่ยอมรับไม่เป็นที่ยอมรับ
ไม่ไม่ใช่ตัวแทนจริงอะไรเงี้ยซึ่งผมคิดว่า เออไม่เป็นที่ยอมรับหรือบางคนก็เป็นญาติกันก็มีอะไรเงี้ยซึ่งผมคิดว่า
อ่า อ่าครับ อันนี้
เออมันอาจจะต้องมีวิธีคิดใหม่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราอย่าเพิ่งเร่ง
ครับ
ผมมองงั้นนะฮะเราเร่งไม่ได้เราอาจจะต้องลงไปดูว่าสมมติจังหวัดหนึ่งเนี่ยที่เขามีกระบวนการในการที่จะเน้นการเป็นส่วนร่วมเนี่ยเราอาจจะต้องไปศึกษาโมเดลเขาว่าทำไมเขาถึงคิดแบบนี้
อ่า ครับ อืม อืม อืม
เช่นทำไมเขาสามารถดึงกลุ่มผู้หญิงดึงกลุ่มเยาวชนดึงกลุ่ม ที่เขาทำเรื่องเศรษฐกิจดึงกลุ่มต่างๆเนี่ยเข้ามาได้มากมาย
อืม
ซึ่งผมคิดว่ามันก็มีหลายที่นะที่เขาทำอยู่อย่างเช่นจังหวัดอำนาจเจริญเนี่ยเขาก็มี
ครับ ครับ
กลุ่มแบบนี้
อืม
ซึ่งโอเคแน่นอนมันมันต้องไปศึกษาแบบนี้แล้วดูว่าเฮ้ยเขาทำไมดึงดึงคนมาแล้วคิดตรงกันอะไรเงี้ย
ครับ อืม นั่น นั่นแสดงว่ากระบวนการที่คุณจเด็จกำลังพูดถึงเนี่ยจะต้องใช้เวลา
ถูกครับคือคือมันเร่งไม่ได้เพราะว่าเพราะถ้าเกิดเร่งเนี่ยเราจะยิ่งเหมือนเดิมเป็นภาพไหมครับ
เร่งไม่ได้ เออและถ้าอย่างนั้นกระบวนการปฏิรูปประเทศไทยจะต้องเอามาผูกติดกับ เลือกตั้งก่อนเลือกตั้งหลังไหมฮะถ้าอย่างนั้น
คือผมคิดว่าอย่างนี้ฮะที่ที่พวกเราได้คุยกันใน
ครับ
องค์กรพระนายชนคือว่าแน่นอนเราไปเสร็จการเลือกตั้งไม่ได้นะครับ
อืม
ยังไงเราต้องมีเพียงแต่ว่าเราจะทำไงให้มันเกิดการยอมรับซึ่งกันและกันให้มากขึ้น
ครับ
ในแง่ที่ว่าเฮ้ยการปฏิรูปมันต้องเดินหน้าแน่นอน
ครับ
เพียงแต่ว่าวิธีการก็คือว่าเราอาจจะต้องมีกระบวนการในการที่จะ ได้ข้อสรุปให้ชัดว่าเฮ้ยการปฏิรูปมันต้องเกิดขึ้นมันอาจจะต้องมีฉันทามติที่คนในสังคมยอมรับ
อืม
ให้ได้
ไม่ไม่ต้องเกี่ยวว่าต้องเลือกตั้งก่อนหรือหลังเลือกตั้งแล้วค่อยว่ากันไม่ไม่เกี่ยวกันเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับจริงๆจริงๆมันเริ่มไม่ได้เลยเพียงแต่ว่ามันต้องถกเถียงกันให้ในสังคมว่าถ้าเกิดคุณจะเดินหน้าปฏิรูปเนี่ย
ครับ อ่า ครับ
คุณจะดึงความคิดของสังคมมาได้ยังไงแล้วถ้าเกิด
อืม
มันดึงมาแล้วเนี่ยตอนนี้ที่องค์กรพัฒนาชนเราคุยคือว่าเราก็คงต้องหาข้อสรุปให้ได้ว่าคนที่จะผ่านการเลือกตั้งคราวนี้เนี่ย
อืม
มันจะต้องเป็นรัฐบาลแบบที่ยอมรับเงื่อนไขการปฏิรูปเป็นสำคัญ
ครับ สำคัญ
เอ่ออันนี้เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าภาคประชาสังคมจะรับได้และที่ผ่านมาผมคิดว่า
อ่า อ่าฮะ
คนที่เสนอเรื่องการปฏิรูปเนี่ย มันยังมีจุดอ่อนตรงอันหนึ่งก็คือว่าไม่ว่ากปปสเองหรือรัฐบาลเอง
ครับ ครับ
มันยังไม่สามารถดึงคนที่หลากหลายเข้ามาได้ซึ่งผมว่าอันนี้มันจะเกิดโต้แย้งกันทั้งคู่ฮะ
ใช่ฮะครับ ถ้า ถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นในขณะที่มีความพยายามในการไปผูกติดปฏิรูปก่อนเลือกตั้งหรือปฏิรูปหลังเลือกตั้งเนี่ยในกลุ่มของคนที่ปฏิรูปก่อนเลือกตั้งก็บอกว่าถ้าเลือกตั้งไปก็ปัญหาเดิมๆก็จะเกิดขึ้นอีกนะอันนี้ก็จะเป็นเหตุผลของขอปฏิรูปก่อนในส่วนของคนที่ต้องการให้มีการปฏิรูปหลังเลือกตั้งไปแล้วก็อ้างเรื่องของความชอบธรรม
ฮะ ฮะ
ว่านี่แหละคือสิ่งที่จะได้มาถึงการยอมรับและก็เป็นนกลไกที่มันมีความชอบธรรมมีกฎหมายรองรับ
ฮะ
ส่วนของคุณจเดชเองหรือทางกลุ่มเครือข่ายประชาชนที่กลางๆหรือเป็น เอ็น จี โอ จริงๆเนี่ย เราจะควรจะตัดสินใจเอาอันไหนก่อนยังไง
คือคือมันต้องไปไปในทางที่กลางที่สุดคือตอนนี้
กลางที่สุดคืออะไรฮะ
คือหมายความว่าผมเชื่อว่าประชาชนส่วนหนึ่งเนี่ยเริ่มไม่อยากไปทั้งสองทางที่เสนอกันอยู่ตอนนี้นะ
ครับ
เขาอยากเสนอทางที่สาม
คืออะไรฮะ
ทางที่สามหมายความว่าก็คือว่า มันอาจจะต้องมานั่งคุยกันคือหมายความว่า
อ๋อต้องมาอยู่ที่การคุยกันก่อน
คือการเจรจาเนี่ยผมคิดว่ามันคุยกันระหว่างสองฝ่ายไม่ได้มันต้องดึงฝ่ายที่สามซึ่งเป็นกลางๆเข้าไปคุยด้วยว่า
ครับ
เขาต้องการสังคมแบบไหน
อืม
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าทุกคนพยายามให้สองฝ่ายเจรจาแต่ลืมไปว่าฝั่งที่เป็นฝั่งที่สามซึ่งมีความคิดว่า
อืม
บางผมไปเจอชาวบ้านบางส่วนนะ
ครับครับ
ตอนก่อนเลือกตั้งเนี่ยหรือช่วงเลือกตั้งวันที่สองเขาบอกเนี่ยเขาไม่เลือกสองฝั่งเลยนะแต่เขาไปลงคะแนนเสียง
อืม มารักษาสิทธิ์ไว้
เออ
อ่าครับ
ซึ่งอันนี้มีคนคนคิดแบบนี้เยอะมาก
อ่า ครับ
ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะแล้วทำไมคุณไม่ฟังอีกฝั่งหนึ่งบ้างเพื่อที่จะหาทางออกเป็นแนวทางที่สามว่าเฮ้ย
อ่า
สองฝั่งต้อง
อ่าต้องคุยกันก่อนอ่า
ต้องคุยกันสองแล้วฝั่งที่สามเนี่ยเขาเสนอว่าเอ้ยคุณจะทำไงที่คุณจะต้องยอมทั้งสองฝั่งไม่ใช่ว่าคุณไม่ยอมเลยเลยเนี่ยมันไม่ได้เช่นโอเคคุณไม่เลือกตั้งก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมนี่คือหลักสอง
อ่า อ่า ครับ อืม
คุณจะอ่าอะไรไม่ปฏิรูปเลยก็ไม่ได้ฉะนั้นมันก็จะต้องมาหาจุดตรงนี้ให้ได้
อืม อืม
ซึ่งผมคิดว่าวิธีการที่จะฟังเสียงทางที่สามเนี่ย
ครับ
คุณอาจจะต้อง เจรจากัน
อืม
ตอนนี้คุณอย่าใช้รุนแรงแล้วหากระบวนการในการที่จะไปฟังเสียงฝั่งอื่นๆเขาบ้าง
ครับ อืมครับ
ว่าเขาต้องการอะไรบ้างเช่นตอนนี้เราไม่เห็นเลย
อืม อืม
คือไม่มีคนถามเลยว่าคนที่อยู่กลางๆเขาคิดยังไงซึ่งผมคิดว่าเยอะนะครับ
อืม อืม
ซึ่งซึ่งซึ่งผมคิดว่าอันนี้นี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าตอนนี้ถ้าเกิดถ้าเกิด
ครับ
ตอนนี้สังคมเองบางทีการที่มันเป็นขั้วเนี่ย
อืม
มากๆเนี่ยมันเป็นการไปเขาเรียกว่าลดทอน
ครับ
อะไรบางอย่างกับโดยเฉพาะเรื่องความมนุษย์เนี่ย
อืม
ทั้งสองฝั่งทำให้ทำให้ฝั่งกลางๆเนี่ยเขาก็ไม่กล้าพูดเพราะว่าต้องเข้าใจนะความขัดแย้งคราวนี้เนี่ยมันลงลึกถึงครอบครัว
อืม อืม ครับ
บางคนเนี่ยถึงขั้นว่าไอ้นี่เป็นญาติกันจะพูดฝั่งนี้ก็เดี๋ยวเสียใจแต่ทั้งที่เขาอาจจะมีความคิดแบบกลางๆเนี่ย
อืม ครับ อืมอืม
ผมคิดว่าต้องการให้เปิดพื้นที่แบบนี้ให้มากขึ้นเพราะถ้าเกิดไม่มีพื้นที่แบบนี้เนี่ย
อืม
ความคิดแบบนี้มันจะไม่เกิดขึ้นแล้วมันก็จะกลายเป็นว่าตอนนี้สื่อก็เสนอแค่ความขัดแย้งเออแต่จริงๆมันมีฝั่งหนึ่งเนี่ย
ครับ แค่สองขั้วนี้อ่า ใช่
ซึ่งต้องการพูดนะฮะ
ครับอืมทีนี้ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยกระบวนการกระบวนการถ้าเกิดมันมีการคุยกันได้แล้วก็นำไปสู่การปฏิรูปเรื่องของการปฏิรูปก่อนหลังนี่ก็ต้องคุยกันให้จบ
ใช่ครับ
นะฮะว่าเลือกตั้งก่อนหรือหลังเลือกตั้งแต่ว่าในกระบวนการการมีส่วนร่วมตรงนี้เนี่ยได้มีการออกแบบไว้หรือยังฮะว่า เราจะผ่านการเลือกตั้งหรืออะไรต่างๆที่มันจะนำไปสู่การที่ยอมรับกันทุกฝ่ายและเป็นการที่จะมีส่วนร่วมจากประชาชนที่หลากหลายจริง
คือที่ที่เราทำงานกับภาคประชาสังคมซึ่งพวกพวกผมเนี่ยผมโอเคผมทำงานเรื่องผู้หญิง
ๆครับ
ผมก็ไม่ได้อยู่แค่มุมของผู้หญิงผมทำงานกับเพื่อนๆที่อยู่ในภาคเกษตรหลายๆภาคด้วยภาค
ครับ
คนที่อยู่ในชุมชนต่างๆเนี่ย
ครับ
เขาได้ข้อสรุปอันหนึ่งก็คือว่า มันจะต้องมีเวทีส่งเสียงพวกผมเองก็ต้องการส่งเสียงวันนี้ก็โชคดีที่ได้มาส่งเสียงอันหนึ่งก็คือว่า
อืม อืม ครับ ครับ
อย่างน้อยเนี่ยผมคิดว่า เราเนี่ยอยากให้มันเสนอแบบไม่สุดขั้วมากเช่น
อืม
แน่นอนคุณจะต้องคุยกันให้ได้ว่ามันจะเกิดกระบวนการที่
อืม
ยอมรับกันให้ได้ว่าต้องมีการปฏิรูปทันทีสองมันต้องมีการเลือกตั้งที่จะเกิดรัฐบาลที่
ครับ อ่า เป็นที่ยอมรับของทุกอ่า
เป็นที่ยอมรับอ่าเนี้ยเนี่ยผมคิดว่าแนวแบบนี้ซึ่งผมคิดว่าประชาชนทั้งสองฝั่งเนี่ย
นะ ครับ อืม
น่าจะรับได้แต่ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
มัน
อ๋อ
มันไม่มีการลงตรงกลางเนี้ยมันมันก็จะบอกเนี่ยคุณต้องปฏิรูปก่อนสองคุณต้องเลือกตั้งอย่างเดียวอย่างเงี้ย
อ่าครับ ครับ ทีนี้ทีนี้ประเด็นที่บอกว่าเราอยากจะให้คุยกันให้ได้เนี่ยในส่วนของ เอ็น จี โอ ในส่วนของเครือข่ายประชาชนเนี่ยจะมีอะไรไหมฮะที่จะกดดันให้คุยกันให้ได้เนี่ย
คือ คือคือคือ คือตอนนี้พวกเราเองก็ได้มีการคุยกันระดับหนึ่งว่าเราเองก็เริ่มทำของเราไปก่อนนะฮะ
ครับ อืม
บางเรื่องเราก็มีกระบวนการที่จะพูดถึงเรื่องการที่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนให้ประชาชนมีอำนาจเราก็เริ่มทำทำกันบ้างแล้ว
อืม ใช่ครับ อืม
ซึ่งพวกผมเองทำเรื่องประเด็นทางสังคมเนี่ย
อืม
ผมก็เริ่มคิดที่จะทำกันแล้วว่าเฮ้ย ตอนนี้เราจะเห็นภาพไหมฮะเราพูดแต่เรื่องการเมืองเดียว
อ๋อ ครับ อืม
เรื่องเรื่องประเด็นการเมืองแต่การปัญหาสังคมที่มันมีผลจากกระทบเศรษฐกิจเนี่ยไม่มีใครพูดถึงเลยนะ
อืม
เช่นเรื่องปัญหาเยาวชนปัญหาเรื่องยาเสพติด
ครับ อืม
ปัญหาเรื่อง ผู้หญิง
อืม
ไม่มีใครพูดถึงเลยตอนนี้คนละเลยไปหมดเลยนะครับ
ประเด็น ครับประประเด็นทางสังคมที่จะต้องปฏิรูปครั้งใหญ่ในสังคมไทยที่ทางคุณจเด็ดกำลังมองอยู่และกำลังขับเคลื่อนในการปฏิรูปเราเราพุ่งไปที่อะไรเป็นหลักครับในเรื่องของประเด็นทางสังคม
คือเรื่องแรกเลยก็คือว่าเราจะทำไงให้ประชาชนในระดับรากหญ้ามีมีอำนาจมากขึ้น
อืม
สิ่งที่เรา
อันนี้ก็เกี่ยวกับการเมืองนะมันจะเกี่ยวกับรูปกลไกการเมืองด้วยไหมฮะ
อ่าคือคือ มันมันไม่ใช่เรื่องการเมืองเดียวครับอย่างเช่นว่าสมมติอ่าตอนนี้เราจะเห็นว่า
ครับ
กลุ่มผู้หญิงกลุ่มเยาวชนเขารวมกลุ่มกันเนี่ย ผมลงไปทำงานกับกลุ่มผู้หญิงเนี่ยนะครับหรือว่ากลุ่มทางสังคมเนี่ยเขา บางคนเนี่ยไม่มีความรู้เขียนหนังสือก็ไม่เป็นก็มีนะครับ
อืม
สอง ถ้าเกิดเขาจะรวมกลุ่มกันเพื่อจะใช้งบประมาณเขายังเขียนโครงการไม่เป็นเลย
ครับ
เขายังพูดไม่เป็นเลยเนี่ย
อืม
ยังไม่สามารถ present ไม่เหมือนกับพวกคนที่มีความรู้ใช่ไหม
อืมครับ
เนี่ยคุณจะต้องเริ่มทำงานตั้งแต่ขั้นพื้นฐานแบบนี้ให้เขามีอำนาจ
ครับ
ให้เขาเข้าใจ
ครับ
เพราะว่าตรงนี้คือกระบวนการที่สำคัญที่จะนำไปสู่ทำให้เขาเห็นพลังตัวเองและค่อย step ไปถึงเรื่องการเมืองเพราะบางส่วนเนี่ยเราจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ย
อืม
มีคนกลุ่มแบบนี้เยอะแล้ว
ครับ
พวกนักการเมืองเองหรือว่าคนส่วนใหญ่ที่เป็นชนชั้นนำเนี่ยไม่ได้ไปสนใจเขาเลย เพราะปัญหารากฐานของประชาชนเนี่ยมันต้องเริ่มตั้งแต่เรื่องการเห็นอำนาจตัวเองการลุกขึ้นมาที่จะปกป้องตัวเองเนี่ย
อืม ครับ อืม อืม
ซึ่งตอนนี้ประชาชนกลุ่มแบบนี้มีอยู่ไม่น้อยนะที่ยังไม่มีใครเข้าไปช่วยเหลืองบประมาณที่เข้าถึงก็ไม่มี
อืม อืม
ซึ่งเนี้ยผมคิดเลยคิดว่าถ้าเกิดคุณจะปฏิรูปเนี่ยคุณต้องมี เราจะเห็นว่ารัฐธรรมนูญว่าทุกคนมีสิทธิในการรวมกลุ่มได้ใช่ไหมฮะประชาชนนี่มีเสรีภาพแต่เราอย่าลืมว่าการรวมกลุ่มของประชาชนเนี่ยมันมีไม่ได้เยอะนะครับ
อืม ครับ ครับ
มีน้อยมาก อ่าอย่างแรงงานมีสหภาพ
อืม
ไม่กี่สหภาพเอง
ครับ
มีสมาชิกอยู่ก็น้อยคนสิบล้านแต่มีอยู่แค่นิดเดียวหรือว่าการรวมกลุ่มของผู้หญิงเนี่ยมันมีอยู่น้อยมาก
ครับ อืม
เราต้องสนับสนุนนั้นการเป็นรูปครั้งแรกคือว่าจะทำไงให้เขามีการรวมกลุ่มและคุณต้อง support เรื่องทรัพยากรเข้าไป
อืม
จะทำไงให้เขาเห็นพลังอำนาจในตัวเองเนี่ย
อืม
ซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้ไม่มีใครพูดถึง
ครับ
ก็จะมองว่าเฮ้ย
อืม
ประชาชน มีอำนาจแล้วตอนนี้ก็เห็นเดินขบวนกันอันนั้นเป็นคนแค่กลุ่มเดียวนะครับคนประชาชนยังมีตั้งเจ็ดสิบล้านคนที่ไม่ได้มาเดินขบวนกับคุณเนี่ย
อืม อ๋อ ครับ ตอนนี้เราเราก็ดูมีความรู้สึกว่าการออกมาชุมนุมการเคลื่อนไหวทางการเมืองค่อนข้างจะคึกคักมากนั่นหมายถึงว่าประชาชนมีความตื่นตัว
ถูก
อันนี้อันนี้จะยังยังไม่ใช่อันนี้แค่กลุ่มเล็กๆกลุ่มเดียวท่านเองใช่ไหม
คือผมคิดว่ามันยังไม่ทั้งหมดนะฮะเพราะว่ามีประชาชนที่หลุดออกไปแล้วเขายังไม่ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาเราอย่าลืมว่าคนที่มาร่วมชุมนุมเนี่ยเป็นชนชั้นกลางด้วยแม้กระทั่งเสื้อแดงก็เป็นคนที่
อืม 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 ครับ
ชั้นกลางระดับหนึ่งแต่อาจจะไม่ได้
อืม ครับ
มีฐานะแต่มันมีคนที่หลุดออกไปอย่างนี้ซึ่งเป็นคนยากจนเนี่ย
ครับ
อีกไม่น้อยเลยนะครับเป็นสิบสิบล้านคนซึ่ง
อืม อืม
และใครจะไป ทำงานเขาและคนกลุ่มนี้ใครไปฟังเขา
อืมครับ อ่าครับแต่ว่าก่อนไปสู่ประเด็นในการปฏิรูปเนี่ย หัวใจใหญ่ที่สุดก็คือว่าไอ้ปัญหาทางการเมืองไอ้ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเนี่ย ภาคประชาชนเองจะกดดันหรือจะทำอะไรที่จะให้เกิดการคุยกัน ก่อนที่จะสู่ว่าเราจะปฏิรูปกันการเมืองกันยังไง
คือ
คุยกันก่อนเพื่อนำไปสู่การวางแนวทาง
คืออย่างพวกพวกเราเองนะฮะเราอย่างพวกผมเองเนี่ยทำกลุ่มโลกสวย
ครับ
ที่
อ่า
ขับเคลื่อนกันอยู่ช่วงพักหนึ่งเนี่ยเราก็เสนอทางเลือกที่เป็นกลางๆนะฮะแล้วเราก็มองว่าเออเราก็อยากส่งเสียงว่าจริงๆมีคนที่แบบ
ครับ
เอออาจจะไม่ได้เห็นด้วยทั้งสองฝั่งเนี่ยเสนออะไรแบบนี้เนี่ย
อืม แล้ว
เราก็เราก็จะออกมาส่งเสียงเป็นช่วงๆนะครับแต่
ครับได้รับการตอบรับไหมครับจากทั้งสองฝ่ายอ่า
มันก็จะน้อยครับเพราะว่าสื่อไปให้มันคันกับ
กับขั้วขั้วขัดแย้งสองขั้วมากกว่าอ่า
ถูกครับ ซึ่งอันนี้ผมเลยคิดว่าเออมันเป็นเรื่องที่เราต้องเข้าใจว่าคนกลุ่มแบบนี้มีอยู่ไม่น้อย
อือฮึ
มันไม่ใช่มีอยู่แค่สองกลุ่มแล้วขัดแย้งกันและเป็นตัวตัดสินแต่มีกลุ่มที่สามที่เขาคิดอีกแบบหนึ่งเนี่ยอยู่ไม่น้อยเลย
ใช่ อือฮึ อืม อือฮึ
แต่จะทำไงเนี่ยพวกผมเองก็ไม่ได้ว่าพวกผมจะมีพลังเยอะนะครับ
ครับ
เราก็มีกลุ่มเครือข่ายอยู่กลุ่ม
อือฮึ
ซึ่งก็ไม่ได้ใหญ่มากเราก็พยายามดึงกันช่วยๆกันที่จะออกมาพูดเรื่องนี้แล้วก็ฟังเสียงของประชาสังคมซึ่งผมคิดว่าไม่ว่ากลุ่มแรงงานนอกระบบเองกลุ่มเกษตรกรซึ่งมีผลกระทบต่อเรื่อง
ครับ อืม
โครงสร้างต่อทุนใหญ่อะไรเงี้ย
อืม ครับครับครับ
มีเยอะแยะที่เขาต้องการสะท้อนนะแต่เพียงแต่ว่าเราเราเราไม่ค่อยฟังฮะแล้วสื่อก็พอพูดถึงการปฏิรูปฟังกปปสฟังรัฐบาลซึ่งอันนี้ผมคิดว่าอันนี้มันมันเป็นเรื่องที่ต้องเปลี่ยนแล้วเพราะไม่งั้นเนี่ยปฏิรูปไปมันก็จะหลุดกับคนกลุ่มนี้อย่างที่ผมวิเคราะห์นะครับ
อือฮึ อืม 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 ครับ อืม อืมครับครับ ตอนนี้เนี่ยกระแสปฏิรูปก็ก็จะเรียกว่าพูดถึงกันเยอะ
ใช่ครับ
นะครับแต่ว่าเคยกังวลไหมครับว่าพอการเมืองเริ่ม คุยกันได้ผลประโยชน์ลงตัว
ก็นี่
การปฏิรูปก็อาจจะหายไปอีกแล้วในกระแสความตื่นตัวเออ
อันนี้ผมห่วงมากอย่างอย่างตอนนี้ผมผมถามหน่อยว่าเรื่องการปฏิรูปที่ดินเนี่ยนะฮะ
ครับ อืม
เรื่องใหญ่เลยนะครับ
อืม
จะกล้าทำกันไหม
ก็พูดกันมาตั้งหลายรัฐบาลนะฮะ
เออ อันนี้เป็นเรื่องปัญหาเชิงโครงสร้างใหญ่นะครับ
ครับ
อันที่สองการปฏิรูปให้ประชาชนมีอำนาจจริงๆเนี่ย
อืม
ให้เขายอมรับสิทธิในการรวมกลุ่มเขาจริงๆเนี่ย
ครับ
จะ ทำกันไหม
การให้ประชาชนมีอำนาจจริงๆเนี่ย ก็ก็คือวิธีทางการเลือกตั้งนะฮะ อันอันนี้จะจะใช่ใช่ใช่วิธี
มันมันมันเป็นแค่ทางเดียวครับ
ทางเดียว
แต่จริงๆแล้วประชาชน
การให้รวมกลุ่มอย่างเรื่องของการตั้งสหภาพอะไรต่างๆนี่ใช่ไหมฮะ
เอ่อหรือว่าเรื่องเรื่องการกระบวนการในการที่จะยอมรับประชาชนเขารวมกันแล้ว
อ่าฮะ
คือคือฝั่งฝั่งรัฐก็จะบอกว่าเนี่ยอ่ะคุณเป็นกลุ่มแบบนี้ไม่จดทะเบียน
อ่า
ก็ไม่ฟัง
ครับอ่าฮะ
ซึ่งอันนี้มันไม่ใช่ฮะ
หรือไม่ก็คุณก็มีตัวแทนของคุณอยู่แล้วคุณก็เสนอผ่านสสของคุณเข้าในสภา
เออซึ่งมันไม่ใช่
อ่า
ซึ่งซึ่งจริงแล้วผมคิดว่าอำนาจของประชาชนเนี่ยคือกลไกเลือกตั้งแน่นอนมันเป็นกลไกที่สำคัญ
ครับ อือฮึ
มันเป็นอันหนึ่งแต่กลไกอื่นๆที่จะยอมรับอำนาจประชาชนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
อือฮึ อือฮึ
คุณต้องยอมรับว่าประชาชนมีการรวมกลุ่มแบบไม่เป็นทางการเนี่ยเยอะแยะหมด
ครับ
ไม่ แต่ รัฐมองว่าเขาเป็นกลุ่มเถื่อนเนี่ย
อืม
ซึ่งเนี่ยผมคิดว่าต้องเปลี่ยนแล้วถ้าเกิดคุณจะมีรูปเนี่ยคุณต้องฟังเสียงกลุ่มนี้ให้มากขึ้น
อืม ครับ
แล้วก็ให้เขามีสิทธิ์ที่จะเสนออะไรและฟังเขาด้วยไม่ใช่ว่าเขาเป็นกลุ่มที่ไม่จดทะเบียนคุณก็บอกว่าเฮ้ยคุณไม่ฟังนั่นนี่คืออำนาจนี่คือเรื่องทัศนคติในการมองเรื่องการรวมกลุ่มเลยนะครับ
อือฮึ อืม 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 ครับ ครับ ครับคือฝ่ายการเมืองเองก็ต้องมองว่าอำนาจที่เขาไปเลือกคุณเนี่ยมันไม่ได้จบแค่นั้นใช่ไหมเขายังมีอำนาจที่จะต่อรองอำนาจที่จะรวมกลุ่มได้อีก
ถูก ใช่อย่างแล้วกลุ่มของบางเขาของเขาเนี่ยบางทีอาจจะไม่จดทะเบียนแต่เขาอยากจะเรียกร้องบางเรื่องในเรื่องการพัฒนาเช่นในชุมชนเขา
อ่า อ่า ครับ
กลุ่มออมทรัพย์บอกว่าเนี่ยเฮ้ยถ้าเกิดพัฒนาแบบนี้มันจะยั่งยืนเนี่ย
ครับ อืมอืม
คุณฟังเขาไหม
อืมครับทีนี้ทำอย่างไรถึงจะไม่ให้กระแสการปฏิรูปประเทศเนี่ยมันมันแผ่วไปหลังจากที่การเลือกตั้งจบลง นะฮะสมมติว่าโอเคมันต้องมีการเลือกตั้งวันใดวันหนึ่งนะฮะจะนานช้าก็ว่ากันไป แต่กลัวไหมครับว่ามันจะจบลงแล้วมันก็อาจจะไม่ถูกหยิบยกขึ้นมาอีกหรือว่าครั้งนี้จะไม่เหมือนทุกครั้ง จะนำไปสู่การปฏิรูปจริงๆและก็เป็นไปในแนวทางที่เราต้องการ
ผม ผมยังเชื่อว่าปัญหาโอเคคุณูปการของการต่อสู้ของกปปสเองหรือว่าของฝั่งเสื้อแดงเองเนี่ย
อ่า ครับ
มีคุณูปการในการที่อย่างน้อยคนที่เป็นนักการเมืองเป็นอะไรก็ต้องคิดมากขึ้นนะฮะถ้าเกิดคุณไม่ทำเลยผมว่าเป็นไปไม่ได้เพียงแต่ว่าสิ่งที่ผมห่วงคือว่ามันจะไปรูปในเรื่องการเมืองอย่างเดียว
อืม ครับ อืม อ๋อ
มันไม่ไปรูปเชิงโครงสร้างสังคมหรือว่าไปรูปเรื่องที่มันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างเช่นเรื่องทรัพยากร
แต่ว่า ครับ ครับ อืม
เรื่อง ที่ดิน
อืม
หรือแม้กระทั่งเรื่องการไปรูปทุนใหญ่ๆด้วยนะครับ
ครับ ใช่
เราจะเห็นว่าทุนใหญ่ๆนี่เขาไม่มีอิทธิพลโดยที่เราตรวจสอบไม่ได้เลยนะครับนี่ผมไม่อยากยกตัวอย่างนะครับ
ครับครับ
เราจะเห็นว่ามีเราเราเรากล้าพูดไหมเรื่องแบบนี้ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะ
อืม ครับอืมซึ่งแต่ว่าการการปฏิรูปก็อาจจะต้องมีลำดับขั้นตอนความจำเป็นเร่งด่วนไปใช่ไหมฮะแต่ว่า
ใช่ ใช่ใช่คืออันนี้ผมไม่ปฏิเสธฮะ
อ่าใช่
ผมไม่ปฏิเสธนะว่าบางเรื่องมันอาจจะต้องเริ่มเรื่องการเมืองแต่การเมืองผมเนี่ยมันต้องเป็นการเมืองของภาคประชาสังคมด้วยภาคภาคประชาชนด้วยอย่างที่ผมบอกเนี่ยแค่ง่ายๆอำนาจแบบนี้คุณยอมรับไหมถ้าเกิดคุณไม่ยอมรับเรื่องการรวมกลุ่มแบบนี้แล้วคุณไม่ฟังเขาเนี่ย
ครับ อืม ครับ อืมอืม ครับ อืม
มันไปรูปทางการเมืองมันจะกลายเป็นเรื่องคนไม่กี่กลุ่ม
อืม อืมครับอันนั้นก็คงจะต้องว่ากันต่อแล้วก็เดินหน้าเคลื่อนไหวกันต่อเรื่องการปฏิรูปแต่มาดูเรื่องการเมืองเฉพาะหน้าที่มีการเคลื่อนไหวกันอยู่มีความพยายามในการที่จะทำให้เกิดการสะดุดหยุดลงของรัฐบาลรักษาการมีการพูดถึงเรื่องของ รัฐบาลที่อาจจะต้องพ้นไปในความเป็นรักษาการมีการไปสู่การสุญญากาศทางการเมืองมีบอกว่าทางออกของประเทศตอนนี้ก็ควรที่จะให้รัฐบาลรักษาการพ้นไปมีนายก คนกลางเข้ามาเนี่ยในส่วนของกลุ่ม เอ็น จี โอ มองว่าถ้าเกิดว่า ทางการเมืองมันไปในแนวนั้นเนี่ยมันจะเป็นทางออกหรือว่ามันจะเป็นวิกฤตยังไง
มัน มันก็แน่นอนผมเชื่อว่าคือถ้าเกิดเราไม่ยอมรับเรื่องระบบประชาธิปไตยพื้นฐานเนี่ยมันมีปัญหาความขัดแย้งแน่นอนครับ
อืม ครับ
ผมก็ห่วงอยู่ว่า
อืม
ถ้าเกิดมันอย่างที่ผมบอกไงคือถ้าเกิด ไม่ฟังกันเนี่ยนะฮะแล้วก็
อืมครับ
ใช้อำนาจแบบเดิมเนี่ยผมเชื่อว่าไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วนะครับ
อืม
เราจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ย หลายหลายขั้วที่โดยเฉพาะทหารเองก็ค่อนข้างที่จะ
ครับ
ก็ต้องบอกว่าเขาเองเขาก็ระวังตัวมากงั้นเนี่ยมันจะใช้แบบอำนาจนอกระบบมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
อืม ครับ อืม
และประชาชนหลายคนก็ตรวจสอบมันไม่เหมือนสมัยตอนปีสี่เก้านะฮะที่ทำอะไรกันง่ายๆแต่ตอนนี้ผมคิดว่ามันยากมากอันนี้หนึ่งอันที่สองคือว่า
ครับ อ่า ครับ
เราควรจะต้องถาม สังคมให้มากนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่เคยถามสังคมเราตัดสินใจ
ครับ อืม
ทำแบบอำนาจนอกระบบเลยเนี่ยปัญหามันตามมาเต็มไปหมดแล้วแล้วผมเชื่อว่าคนที่เริ่มเติบโต
อืม ครับ
ทางความคิดทางการเมืองซึ่งเป็นขั้วแบบที่ไม่ได้อยู่ทั้งสองขั้วเนี่ย
ครับมากขึ้นอืม
ก็มีอยู่ไม่น้อยนะฮะ มันรอจังหวะที่จะลุกขึ้นมา
อืม
บอกว่าต้องการไปทางไหนแต่แน่นอนกลุ่มแบบนี้เขารักษาระบบแน่นอน
อืม อืม
เพียงแต่ว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดระบบจะรักษาเนี่ยสองขั้วเนี่ยมันยังไม่ได้เป็นคำตอบของการพัฒนาจริงๆเนี่ย
ครับ
มันจะถูกตั้งคำถามนะฮะ
อืม
มันจะไม่ง่าย
ครับเป็นห่วงเหตุการณ์หลังเทศกาลสงกรานต์ไหมครับว่ามันจะรุนแรงหรือมันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นหรือสุด่ท้ายจะคุยกันได้
เอ อ ผมเชื่อว่าถ้าเกิด ผมวิเคราะห์ปัญหาเศรษฐกิจนะครับมันรุนแรงมากเลยตอนนี้
ครับ อืม
สิ่งที่ผมห่วงตอนนี้ก็คือว่าผมรู้เลยว่าแรงงานนอกระบบที่ผมทำงานด้วยไม่
ถูกเลิกจ้าง
ไม่ใช่ถูกเลิกจ้างไม่มีไม่มีออเดอร์
ไม่มีงานอ๋อมีงานเข้ามา
เออไม่มีออเดอร์เพราะว่ายังไงเขาเขาไม่ได้อยู่ในระบบแล้วสองอนาคตของคนงานเนี่ยมีแนวโน้มจะถูกเลิกจ้างสูงมากปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยผมเชื่อว่า
ใช่ อืม อืม จะเห็นชัดขึ้นมาทันที
จะเห็นชัดอันที่สองก็คือว่ามันเลยทำให้ทุกคนเนี่ยถ้าเกิดคุณยังดันทุลังแบบนี้เนี่ยมันล่มจมแล้วมันจะนำมาสู่ทำให้หลายๆคนเนี่ยบอกว่าต้องหยุด
อืม
ที่จะ
ขั้วขัดแย้งเขาเห็นความล่มจมนี้ไหมฮะ
ผมเชื่อว่าลึกๆ
เขาเห็นแต่เขา
คือคนคนคนที่เป็นคนที่เป็นมีอำนาจเนี่ยน่าจะเออน่าจะเห็นระดับหนึ่งแล้ว
เขาเห็น แต่ว่าเขาจะหยุดยังไง
เพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่ามัน
ยังอยู่ระหว่างการหาทาง
มันยังอยู่ ใช่หาทางอยู่ใช่แต่แต่ตอนนี้มีคนมาเตือนกันมากแล้วว่าสถานการณ์มันหนักกว่าปี
ต่อรองกันอยู่อืมอืม อืม
สี่สิบ นะครับ
อ่าสี่ศูนย์ตัวอะไรนะ
เพราะปี วิกฤตเศรษฐกิจ สี่สิบ ใช่ไหมมีคนตกงานเยอะแยะ
อ๋อ ต้มยำกุ้งอะไรฮะเออ
อ่าใช่แต่ตอนนี้มันหนักกว่านั้น
หนักกว่าอีกนะฮะ
ฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้เราสูญเสียความ
อืม
เขาเรียกว่าการลงทุนเราสูญเสียความเชื่อมั่นไปสูงมากแล้ว
ความเชื่อมั่น ไปเยอะแล้วอ่า
แล้วถ้าเกิดเราจัดการไม่ดีมันจะหนักกว่านั้นแล้วที่ผมห่วงคือว่าการขัดแย้งคราวนี้มันตกถึงคนรากหญ้าจริงๆเลยนะครับเพราะว่าคนรากหญ้านี่ไม่มีสายป่านยาวนะครับ
อืม ใช่อืมก็ อืมครับก็พยายามส่งเสียงกันออกไปเพื่อที่จะให้ผู้มีอำนาจทั้งหลายเนี่ยได้ได้ได้ยินนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
เวลาหมดแล้วขอบพระคุณมากที่ร่วมรายการนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
เอาละครับและนี่คือทั้งหมดของรายการฟันธงสำหรับวันนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคุณจเด็ดชาววิไลผมจอมเพชรประดับและทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ